ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปแลบรรยากาศการประมูลรางวัลสลากกาชาดปี 2566 ที่จังหวัดสงขลากันนะคะ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะ เขาก็ได้มีการประมูลของรางวัลสลากกาชาดประจำปี 2566 เพื่อนำเงินรายได้ไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นประธานงานประมูลของรางวัลสลากกาชาดจังหวัดสงขลาประจำปี 2566 โดยมีนางดารีจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนที่สนใจนะคะรวม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวค่ะว่าเนื่องจากว่าไม่มีผู้ใดนำสลากกาชาดฉบับจริงเนี่ยมารับรางวัล
อืม
ตามห่วงเวลาที่กำหนดเหล่ากาชาดก็เลยนำของรางวัลดังกล่าวนะคะมาประมูล
ค่ะ
เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และก็บรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆให้กับประชาชน
อื ม ค่ะ
โดยสินค้าที่เอามาใช้ในการประมูลก็มีจำนวน 7 รายการนะคะ ประกอบไปด้วยตู้เย็น แล้วก็เครื่องซักผ้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่การประมูลรถยนต์โตโยต้ายาริสจำนวน1คันด้วยค่ะ
โอ้โฮส่วนของรางวัลที่ไม่ได้นำมาประมูลนะคะเช่นโทรทัศน์ไมโครเวฟแล้วก็พัดลมค่ะแล้วก็ชาวจังหวัดสงขลานะคะเขาก็จะนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยพิบัตินะคะรวบผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้เด็กและก็ผู้พิการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการบริหารจัดการของรางวัลคงเหลือที่ถูกต้องตามระเบียบสภากาชาดไทยนะคะแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาอีกด้วยค่ะ
ค่ะ